อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อ่ะสวัสดีค่ะคุณครูน่ารักมากเลยค่ะอ่ะสวัสดีตอนเช้านะคะสวัสดีเช้าวันพุธวันนี้เป็นวัน พุธนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง วิชาอะไรเอ่ย วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองก่อนที่เราจะไปเรียน เราต้องทำอะไรก่อน ก่อนที่เราจะเรียนเราต้องทำอะไรก่อนคะมีใครจำได้ไหมเอ่ย อ่าเก่งมากค่ะใครตอบดูอาตะกี้ยกมือขึ้นหน่อยเร็ว เก่งมากเลยความจำดีมากเลยอ่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนให้เราอ่านดูอาก่อนนะคะไปพร้อมๆกันยกมือขึ้นดูอาสองข้างเลยลูกอ่าบิสมิลลา ฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิศเราะห์ลีซะดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อ่ะดูอาก่อนเรียนนี่อาฟานครับร็อบบิซิดนีอิลมาวะรซุกนี ฟะฮมาอ่ะเอามือลูบหน้าไปเลยลูก อ่าเราก็ได้รับความบารอกัตแล้วเนาะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในวันนี้ เดี๋ยวครูตีขอเช็คชื่อกันก่อนนะคะขอเช็คชื่อก่อนเนาะเด็กๆอย่าเพิ่งเสียงดังนะคะให้ตั้งใจฟังชื่อของตัวเองให้ดีถ้าเป็นชื่อของตัวเองก็ค่อยขานนะคะยกมือขึ้นแล้วก็พูดว่ามาครับมาค่ะนะ เด็กหญิงนูรินดา เด็กชายฮาฟิส เด็กหญิงอัสลินดา เด็กหญิงฟาวากินเด็กชายฟารวีน เด็กหญิงนาจมี เด็กหญิงอาฟียา เด็กหญิงนันนภัส เด็กชายลุตฟี เด็กชายอันดาลิฟ เด็กหญิงซัลวา เด็กหญิงอาชาดียะ เด็กหญิงอารินตา เด็กเด็กหญิงนุชามิมี่ เด็กชายนิดานิส เด็กชายอัสรอฟ อัสรอฟ อ่ะสายหลุดไปแล้วแน่เลย เด็กหญิงรอยมี เด็กหญิงวินดานี เด็กหญิงนูนาตาซา นูนาอยู่ไหมลูก อ่า อยู่ เด็กหญิงดาอีมูน เด็กชายริดวาน เด็กชายอาวาริส เด็กชายชาฟิต เด็กชายอาริฟีน เด็กหญิงฟาเดีย เด็กชายนิอาฟาน เด็กชายบาฮาฮุดดีน เด็กชายซาริฟ เด็กหญิงนูรุนอุดา อ่าไม่มานะคะ เด็กชายโมฮัมหมัดฮากิมี เด็กหญิงบัตริชา เด็กหญิงฟาลัดดา เด็กหญิงนิบิสมี เด็กชายวีรศักดิ์ เด็กชายคอยรุนอัลวา อ่า มีเพื่อนเข้าเรียนแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน เดี๋ยวครูตีจะให้เด็กๆไปเต้นกันก่อน แล้วก็ช่วยนับให้ครูตีด้วย เอาไหมคะ มีใครอยากเต้นบ้าง มีใครอยากเต้นบ้าง อ่ะลุกขึ้นมาเต้นได้เลยค่ะ ลุกขึ้นมาเต้นได้เลย เดี๋ยวครูตีจะเปิดเพลงให้ฟังละ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมครับ อาฟานเต้นเบาๆก็ได้นะลูก อาฟานไม่ต้องเต้นแรงนะ เดี๋ยวไปเตะจอ <laughs> อ่ะโอเค จะเริ่มแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ไม่ได้ยินเหรอ มันกำลังมาลูก มันกำลังมา อ่า เห็นไหมมันมีตัวเลข อ่ะยืดเส้นกันก่อนได้นะคะ ใครอยากเต้นก็เต้นก่อนได้เลย หรือไม่ก็ตบมือก็ได้ค่ะ ไม่ได้ยินเสียงหรอคะ ได้ยินไหมคะ ไม่ได้ยินอีกหรอ ไม่ได้ยินทุกคนเลยเหรอคะ อ่ะเดี๋ยวครูตีถามก่อน มีใครได้ยินเสียงเพลงครูตีบ้าง มีใครได้ยินเสียงเพลงครูตีบ้าง ใครได้ยินเสียงยกมือหน่อย อ่า บางคนได้ยินนี่อาฟานได้ยินไหมลูก ไม่ได้ยินหรอ พี่เบียร์ได้ยินเสียงเพลงครูตีไหมคะ อาชาดิยาได้ยินเสียงเพลงครูตีไหมลูก ไม่ได้ยินหรอ อ่า ทำไมบางคนได้ยิน ทำไมบางคนไม่ได้ยินเนาะ แปลกเหมือนกัน อ่า บางคนได้ยิน นี่บิสมีได้ยินเพลงครูตีไหมคะ อ๋อ ไม่ได้ยินเหมือนกัน ไดอีมูนได้ยินไหมลูก ไดอีมูนได้ยินเสียงเพลงไหม ไม่ได้ยินเหมือนกัน อ่า นูรินดาได้ยินเสียงเพลงไหมคะตะกี้ เดี๋ยวคุณตีลองเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้ยินหรือยังลูก ได้ยินหรือยังคะ อ่ะ โอเค ส่วนใหญ่ไม่ได้ยินเนาะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูตีตัดเพลงไปก่อนวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวครูตีไปแก้ไขใหม่ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าเนาะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เรียนกับใครคะ เด็กๆเรียนกับใครคะ คุณครูชื่อ อ่า ชื่นใจขึ้นมาหน่อย นึกว่าจำชื่อครูตีไม่ได้ซะแล้ว โอเค วันนี้เด็กๆมาเรียนกับครูตีนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน เดี๋ยวเราไปทวนตัวเลข อันนี้หน้าตาแบบนี้ไม่มีหัวแบบนี้ เราจะเรียกว่าตัวเลขอะไรคะ เราเรียกว่าตัวเลขอะไรคะแบบนี้ อ่ะ เด็กๆสามารถเปิดไมค์โต้ตอบกับครูตีได้นะคะ ถ้าตัวเลขแบบนี้แบบไม่มีหัว เราจะเรียกว่าตัวเลขอะไรคะ มีใครตอบครูตีได้บ้าง ตัวเลขอะไรลูก อ่ะ ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้เราจะเรียกว่าตัวเลขอาราบิก จำได้ไหมลูก อ่า แบบนี้เราจะเรียกว่าตัวเลขอาราบิก ตัวเลขอาราบิกจะไม่มีหัวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาทีละตัวกันก่อนนะคะ ตัวแรกเราจะเรียกว่าเลขศูนย์ อ่า ตัวแรก ตัวแรกเราจะเรียกว่าเลขศูนย์ อ่า ดังๆเลยค่ะ ตัวที่สองเราจะเรียกว่าเลขหนึ่ง อ่า ตัวต่อไปเราจะเรียกว่าเลขสอง เลขสอง อ่า ต่อไปเลขสามอาราบิก ตัวนี้ตัวนี้ต่อนะคะ เลขสามอาราบิก อ่ะ ให้ให้อ่านตามก่อนนะคะ ออกเสียงตามครูตีก่อนนะคะ ต่อไป เลขสี่อาราบิก อ่า ตัวต่อไป เลขห้าอาราบิก เลขหกอาราบิก เลข อ่า ต่อไป อ่า ตัวต่อไปค่ะ ตัวสุดท้าย โอ้ เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เก่งมากเลย เด็กๆสามารถนับเลขได้แล้ว อ่ะ เพิ่งเรียนไม่กี่วันเอง เด็กๆก็เริ่มนับเลขได้แล้วเนาะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนของสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวน อ่ะ เด็กๆเห็นหัวใจไหมคะ เห็นหัวใจสีแดงๆของครูตีไหมลูก อ่า เห็นใช่ไหมคะ แล้วก็เด็กๆเห็น เห็นตัวเลขช่องสีส้มๆไหมคะ มันมีเลขอะไรบ้าง มันมีเลขอะไรบ้างไหนบอกครูตีหน่อยเร็ว ช่องแรก อ่า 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 มันมีเลขหนึ่งถึงเลขสิบเลยใช่ไหมคะ เป็นตัวเลขหนึ่งอาราบิกถึงเลขสิบอาราบิกเลยใช่ไหม อ่ะ คราวนี้เรามาดูที่ช่องแรกก่อน ช่องแรกตรงช่องเลขหนึ่ง มี อ่ะ ครูตีมีหัวใจกี่ดวง ตรงเลขหนึ่ง ตรงเลขหนึ่งมีหัวใจกี่ดวงคะ ไหนลองนับให้ครูตีหน่อยเร็ว มีหัวใจกี่ดวงคะ ไหนชูนิ้วหน่อย หัวใจมีกี่ดวงคะ ช่องเลขหนึ่ง มีกี่ดวงคะ อ่า มีแค่หนึ่งดวงนั่นเอง หนึ่งดวงก็คือหนึ่ง หนึ่งดวงคือกี่นิ้ว หนึ่ง หนึ่งดวงคือกี่นิ้วคะ หนึ่งดวง อ่า หนึ่งดวงก็คือจะเท่ากับหนึ่งนิ้วนั่นเอง ต่อไปเด็กๆดูช่องที่สอง ช่องเลขสอง เลขสองครูตีมีหัวใจกี่ดวงคะ ช่องเลขสองมีหัวใจกี่ดวง อ่า สองดวง สองดวงมีกี่นิ้ว สองดวงกี่นิ้วคะ สองดวงกี่นิ้ว ไหนชูนิ้วให้ครูตีดู ไหนชูนิ้ว อ่า เก่งมากพารวีน นิบิสมี อ่า สองนิ้ว ไหนไดอีมูน สองดวงกี่นิ้วคะ สองดวง อ่า สองนิ้ว ไหนพี่เบียร์ สองนิ้ว เป็นยังไง สองดวงเป็นยังไง นูรินดา สองดวงเป็นยังไงลูก อ่ะ สองดวงก็จะเท่ากับสองนิ้ว ต่อไปช่องที่สามตรงเลขสาม ครูตีมีหัวใจกี่ดวงเอ่ย ไหนลองนับให้ครูตีหน่อยเร็ว หัวใจครูตีมีกี่ดวงคะ ตรงช่องเลขสาม อ่า มีสามดวง สามดวงต้องกี่นิ้ว สามเดียว สามดวงครูตีต้องโชว์กี่นิ้ว หนึ่ง สอง แล้วก็สาม อ่ะ ก็จะมีสามนิ้วใช่ไหมคะ อุ้ยเก่งมากเลยเนี่ย ครูตีแทบไม่ต้องสอนละ อ่ะ ต่อไป ช่องต่อไป ช่องเลขสี่ ครูตีมีหัวใจกี่ดวงคะ ช่องเลขสี่ มีหัวใจกี่ดวงเอ่ย กี่ดวงคะ แบบนี้กี่ดวงคะ แบบนี้กี่ดวงลูก โอ้ อย่าเลย อย่าเลย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครูตีมีหัวใจสี่ดวงนั่นเอง อ่ะ ต่อไปตรงช่องเลขห้า ตรงช่องเลขห้า ครูตีมีหัวใจกี่ดวงตรงช่องเลขห้า อ่ะ ลองนับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นเอง ครูตีมีหัวใจห้าดวง ห้าดวงเป็นยังไง โชว์นิ้วให้ครูตีดูหน่อย ไหนห้า ห้าเป็นยังไงลูก ห้าโนรินดาเป็นยังไงลูก โอ้ยอย่าเลย อย่าเลยลูก <laughs> เราอยู่ที่เลขห้าอยู่เลยนะคะ อ่ะ ต่อไป ต่อไปตรงช่องของเลขหก ช่องของเลขหก ครูตีมีหัวใจกี่ดวงเอ่ย ไหนช่วยนับให้ครูตีหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะหกต้องกี่นิ้วหกต้องใช้สองมือแล้วหกต้องใช้สองมือแล้วนะคะหกต้องเป็นยังไงหน้าตาหกเป็นยังไง หน้าตาหกเป็นยังไงคะชาดียะ อ่านับอย่างนี้ก็ได้นับอ่าเดี๋ยวเรานับใหม่หนึ่งสองสามสี่ ห้าแล้วก็ หกอ่าอันนี้คือหน้าตาของเลขหกนั่นเองนะคะ ต่อไปต่อไปตรงช่องที่เจ็ดตรงช่องที่เจ็ดนะคะช่องที่เจ็ด หัวใจของครูตีมีกี่ดวงลูก หัวใจของครูตีมีกี่ดวงคะช่องเลขเจ็ดไหนช่วยนับให้ครูตีหน่อยหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าเจ็ดโอ้ยโอ้ยแค่เจ็ดก็พอลูกแค่เจ็ดก็พอก่อน อ่ามีเจ็ดดวงมีเจ็ดดวงเลขเจ็ดเป็นยังไงเจ็ดดวงเจ็ดดวงเป็นยังไงคะอ่าอันนี้ยกมาทั้งหมดเลยทั้งห้านิ้วแล้วก็เพิ่มมาอีกสองนิ้วก็จะเท่ากับ เจ็ด อ่าเจ็ดเป็นอย่างนี้เจ็ดเป็นอย่างนี้นะคะเบลิฟเบลิฟเอาออกด้วยอันนี้แม่โป้งก็เอาออกด้วยค่ะมันจะกลายเป็นเจ็ดแต่ถ้าเกิดเด็กๆเก็บหัวแม่โป้งแบบนี้มันก็จะกลายเป็นหกนะคะอ่ะเจ็ดจะเป็นอย่างนี้เอาออกมาทั้งหมดเลยทั้งห้านิ้วตรงนี้แล้วก็อีกสองนิ้วด้านข้างนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเท่ากับเจ็ด ต่อไปตรงเลขแปดหัวใจของครูตีมีแปดดวง แปดดวงต้องกี่นิ้วต้องใช้กี่นิ้วถ้าแปดดวง อ่ะมานับใหม่มานับใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าแปดมันก็จะเพิ่มมันจะเพิ่มมาอีกข้างหนึ่งกลายเป็นสามนิ้วห้าแล้วก็สามบวกกันได้เท่ากับ แปดนะคะ อ่ะอันนี้หน้าตาของแปดของเราต่อไปต่อไปตรงช่องเลขเก้า ช่องเลขเก้าหัวใจมีเก้าดวงหัวใจเก้าดวงเป็นยังไงหัวใจเก้าดวงอ่ะยกมือขึ้นมาสองข้างเลยค่ะ ยกมือขึ้นมาสองข้างเลยเดี๋ยวเราไปนับพร้อมๆกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ อันนี้เก้าดวง หัวใจของครูตีมีเก้าดวง อย่าเพิ่งเอาขึ้นนะคะ นิ้วก้อย นิ้วก้อยเก็บไว้ก่อนข้างนี้นะคะ อ่ะ เก้าดวงของเราก็จะมีหน้าตานิ้วเป็นอย่างนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งมีห้า อีกข้างหนึ่งมีสี่ รวมกันแล้วกลายเป็นเก้า อ่ะ ต่อไปช่องสุดท้าย ช่องสุดท้ายนะคะ ช่องเลขสิบนั่นเอง หัวใจของของครูตีต้องมีทั้งหมดกี่ดวงคะ มีทั้งหมดเป็นสิบดวง อ่ะ ช่วยนับสิบให้ครูตีหน่อย อ่ะ ยกมือขึ้นสองข้างแล้วก็กำไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ อ่า คราวนี้สิบเอามาทั้งสองมือเลย สิบ สิบก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ สิบของเรา อ่ะ อันนี้คือเลขสิบ เนาะ อ่ะ อันนี้เรามาทบทวนของสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบความต่างแล้วก็ความเหมือน เดี๋ยวครูตีมีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะครูตีจะมีรูปให้เด็กๆดูเนาะ เด็กๆดูภาพเนี้ย อ่ะ อ่ะ เป็นรูปกระต่ายใช่ไหมคะ รูปกระต่ายในช่องสีเหลืองกับในช่องสีแดง มันเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมคะ อ่ะ กระต่ายในช่องสีเหลือง กระต่ายในช่องสีเหลือง กระต่ายมีกี่ตัวคะ <laughs> ในช่องสีเหลือง ในช่องสีเหลืองจะมีอยู่ตัวเดียว ในช่องสีแดง กระต่ายจะมีกี่ตัว อ่ะ ก็จะมีหนึ่งตัว มันก็เหมือนกันใช่ไหมคะ อ่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีใครบวกได้บ้าง อ่ะ ก็จะกลายเป็นสองตัว เก่งมากค่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไป ครูตีจะให้ดู อันนี้คือตัวอะไรคะ มีใครทราบบ้าง ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรนะคะ อ่ะ ตัวกระรอก กระรอกในช่องสีเหลืองมีกี่ตัวลูก มีกี่ตัวคะ อ่า กระรอกในช่องสีเหลืองมีสองตัว แล้วกระรอกในช่องสีแดงมีกี่ตัว ในช่องสีแดงมีกระรอกกี่ตัว มีทั้งหมด สองตัว ช่องสีเหลืองมีสองตัว ช่องสีแดงมีสองตัว แล้วถ้าเกิดเราเอามารวมกัน แล้วถ้าเกิดเราเอามารวมกัน กระรอกสองตัว กระรอกทั้งหมดมันจะมีกี่ตัวคะ อ่ะ ถ้าเกิดเรา อ่า ก็เท่ากับกระรอกสี่ตัวนั่นเอง อ่า เก่งมากเลย เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป ต่อไป ตัวต่อไปนะคะ อันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย อ่า เป็นรูปดอกไม้ ดอกไม้ในช่องสีเหลืองเป็นสีอะไรคะ อ่า สีชมพู แล้วดอกไม้ในช่องสีแดงสีอะไรคะ อ่า สีชมพูเหมือนกัน แล้วในช่องสีเหลืองกับช่องสีแดง มันเหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน เหมือนกันไหมคะ ระหว่างช่องสีเหลืองกับช่องสีแดง ดอกไม้มันเหมือนกันไหมคะ อ่า ดอกไม้มันเหมือนกัน เห็นไหม มันมีสีชมพูเหมือนกัน มันมีดอกสีดอกเหมือนกัน อันนี้คือความเหมือนของดอกไม้นะคะ ต่อไป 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 ในช่องสีเหลือง ในช่องสีเหลือง อันเนี้ย เด็กๆทราบไหมมันคือตัวอะไร อ่า นก นกอีกานั่นเองในช่องสีเหลือง แล้วในช่องสีแดงตัวเนี้ย ช่องสีแดง เด็กๆทราบไหมคะว่ามันคือตัวอะไร อ่า นกฮูกนั่นเอง สองภาพเนี้ย มันเหมือนกันไหมคะ อ่ะ มันเหมือนกันไหม นกกากับนกฮูกมันเหมือนกันไหมลูก อ่า มันไม่เหมือนกันนะ ทั้งหน้าตา ทั้งสีมันไม่เหมือนกัน อันนี้เราจะเรียกว่าความต่าง ความต่างก็คือความไม่เหมือนกัน ไม่อะ ไม่เหมือนกับตัวเนี้ย ตัวนี้ก็คือมันจะมีความเหมือน มันไม่ได้มีความต่างกันเลย มันมีดอกสีชมพู แล้วมันก็มีสีดอกเหมือนกัน แต่ตัวนี้มันเป็นนกเหมือนกันก็จริง แต่ว่า อีกตัวหนึ่งคือนกกา อีกตัวหนึ่งคือนกฮูก อันนี้คือความต่าง ก็คือความไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะอ่ะการเรียนของเราก็จบลงเพียงเท่านี้เราเรียนความต่างนะคะ วันนี้เปรียบเทียบความต่างและความเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวครูตีจะอธิบายการบ้าน เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มนี้มาหรือเปล่าคะ เล่มสีฟ้าเล่มสีขาวเนี่ย ฟ้าขาวมีเด็กผู้หญิงอยู่ด้านหน้า มีเด็กผู้หญิงอยู่ด้านหน้า อ่ะ เตรียมหนังสือมาแล้วใช่ไหมคะ โอเค คราวนี้เด็กๆเปิดไปหน้าหนังสือ เปิดหนังสือไปที่ ไปที่หน้าหกอาราบิก เลขหกอาราบิกนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้านี้นะคะ แล้วก็จะเจอมือ อาจจะเจอมือแล้วก็เจอดวงตานะคะ เปิดไปที่หน้านี้นะลูกนะ เปิดไปที่หน้าหกนะคะ จะเจอมือกับดวงตานะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูตีจะอ่านโจทย์ให้ฟัง เขาบอกว่าให้นัก อ่ะ ให้นักเรียนกากบาททับภาพที่ต่างจากภาพอื่น ภาพไหนที่มันไม่เหมือนกับเพื่อน ภาพไหนที่ไม่เหมือนกับเพื่อน ให้เด็กๆกากบาทนะคะ กากบาทตัวที่ไม่เหมือนนะคะ แล้วก็อย่าทำกากบาทเสร็จแล้ว กากบาทเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงาม ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มนะคะ ให้ครูตีนะคะ โอเคไหมอ่ะเด็กๆเข้าใจไหมคะ เข้าเข้าใจไหมคะที่ครูตีอธิบาย ไหนใครเข้าใจทำมือโอเคให้หน่อย อ่าโอเค แสดงว่าเข้าใจแล้วนะคะ แสดงว่าเข้าใจแล้วอ่ะก่อนที่เราจะจบ ก่อนที่เราจะจบอ่ะครูตีให้ฟังเพลงก่อนอ่ะเด็กๆดูให้ดีนะคะ ว่าอันไหนที่มันไม่เหมือนกันนะลูกนะ ได้ยินเสียงไหมคะ ไม่ได้ยินเสียงอีกแล้วอ่ะไม่ได้ยินเสียงเนาะ แสดงว่าคุณตีต้องไปแก้ไขละ ทำไมเด็กๆถึงไม่ได้ยินเสียงนะคะ อ่ะได้เวลาจากกันแล้วนะคะ อ่ะถ้าไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวครูตีตัดเพลงไปละกัน ก่อนที่เราจะจบให้เราอ่านดูอาให้กับพ่อแม่กันก่อนนะคะ อ่ะมาอ่านดูอาให้กับพ่อแม่ก่อนเร็วหนึ่งไหนเด็กๆวางการบ้านวางดินสอก่อนนะคะ ยกมือขึ้นดูอากันก่อนนะคะ อ่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิฟิลลีวะลีวาลิดัยยะวะรฮัมฮุมากะมาร็อบบายานีซอกีรอ ร็อบบานา อาตินะ ฟิดดุนยาฮะซานะวะฟิลอาคิรอติฮะซานะวะกีนะ อาซาบันนารอามีนอ่ะเอามือลูบหน้าไปเลย เจอกันใหม่อีกทีวันไหนคะ เจอกันวันไหนคะ เจอกันวันไหนคะอ่าเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ เวลาเก้าโมงยี่สิบนะคะ ให้เด็กๆตื่นแต่เช้าเลย ตื่นมา ตื่นมาละหมาดซุโบฮ์ก่อนนะคะ แล้วก็ อาบน้ำทานข้าวดื่มนม เตรียมตัวเข้าเรียนนะคะ พรุ่งนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษ อย่าลืมหนังสือการบ้านภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณกันก่อน ขอบคุณพร้อมๆกันหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ คุณครูอ่า say goodbye bye bye see you ไปแล้วนะคะ อ่า see you tomorrow.